ช่วยกลับไปก่อนเถอะนะ กลับไปก่อนได้ไหม ไม่อยากให้เธอได้เห็นน้ำตาที่ฟูมฟายที่กำลังไหล เพราะความเหลือใจ ร้องไห้จะเป็นจะตายเพราะเธอเท่านั้น
การร้องเพลงอีกแนวหนึ่งมาตลอดชีวิต โดดข้ามไปอีกแนวหนึ่งเนี่ย การที่คุณจะตกเหวถาวรน่ะมีสูงมากนะครับ คือไม่กล้าดูคอมเมนต์
ว่าทำให้คน
เพราะว่ากลัวโดนด่า
ฉันต้อง
แต่สรุปแล้วก็ไม่มีใครด่าเลย
ช่วยกลับไปก่อนได้ไหม กลับไปก่อนได้ไหม ไม่อยากให้เธอได้เห็นน้ำตาที่มันไหลเพราะมันเจ็บ
หนุ่มกะลาที่ไม่ได้ทำเพลงร็อกก็เหมือนขับรถออกนอกเลนนะคะ รู้ว่าเสี่ยงแน่ละค่ะ แต่ว่าผลตอบรับเกินคาด เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ กลับไปก่อนได้ไหมที่ featuring Your Boy ที เจ ตอนนี้ สิบเอ็ด ล้านวิวแล้วนะคะ ในเวลา สอง สัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเอง แถมถูกพูดถึงมากเรื่องท่าเต้นขายขำค่ะ เขาเองก็ลงทุนซ้อมหนักเพื่องานนี้ค่ะ
ช่วยกลับไปก่อนเถอะนะ กลับไปก่อนได้ไหม ไม่อยากให้เธอได้เห็นน้ำ
คนที่เต้นคู่หนุ่มกะลาก็เบิ้ลปทุมราชนะคะ รุ่นน้องค่ะ ข้ามค่ายมาเป็นนักแสดงให้กับเพลงนี้ในอัลบั้มที่ สิบ นับนับดูแล้วเป็นการเดินทางที่ยาวนานนะคะ เพราะว่าพี่หนุ่มก็อยู่ในวงการเพลงมาถึง ยี่สิบสอง ปี ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการแยกวง เป็นโรคซึมเศร้า มีคดีเพลง แต่วันนี้เรายังคงได้ยินเสียงของเขาในวันที่เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่ยืนยันว่ามีไฟที่สุดด้วยค่ะ
หลายๆครั้งงงว่าเฮ้ยเราเดินทางมาไกลขนาดนี้ได้ไงอะไรเงี้ยมันเคยมีช่วงที่แบบพอปล่อยเพลงทำเพลงกราฟมันตกแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันคงหมดเวลาของเราแล้วเนอะ แต่ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วครับโอ้ผมว่าเป็นช่วงชีวิตที่มีไฟที่สุด เอาจริงๆส่วนตัวผมนะคนเดียวเลยนะ ผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยทำงานแล้วมีความสุขที่สุดเพราะว่าเหมือนพอโลกมันกว้างขึ้นอ่ะ คนฟังเพลงเยอะขึ้นเรา เราทุกคนไม่ได้ถูกตีกรอบว่าเราต้องดูคุณจากที่นี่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 ผมมีความสุขกับการได้ได้ปล่อยทีละซิงเกิลมากๆปล่อยแล้วอ๋อสำเร็จแค่นี้อ๋อนี่ไม่สำเร็จเลย อ๋อโอเคพลาดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันได้กลับมาทำใหม่หมดเลยคนพร้อมจะให้โอกาสเสมออะไรเงี้ยครับ
เพื่อใจเอาไว้ ก่อนเธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็น
ขอเป็นตัวเลือกนะคะเป็นตัว
ในตัว
เพราะเนาะเพราะเหมือนเดิมค่ะ
เลือก ค่ะ ใครๆก็อาจจะมีเพลงนี้ในดวงใจนะคะ หนุ่มกะลาค่ะ เขาเป็นศิลปินปลายยุคเก้าสิบผู้ไม่ตกยุคนะคะเราวัดจากการหันมาลุยสร้างฐานแฟนๆออนไลน์ค่ะ
เออเดี๋ยวขออันนี้ไปดีกว่าตรงนี้นะครับ
จนวันนี้เขาเองก็มีแฟนเพจเยอะเลย สองจุดหก ล้านคนที่กดติดตามแฟนเพจหนุ่มกะลานะคะ อุปกรณ์เขาพร้อมมากค่ะ ครบจบในตัวจนสามารถร้องเพลงไลฟ์สด หรือว่าอัด cover ตัดต่ออะไรอัพลงได้ด้วยตัวเองนะคะ หลักคิดของ "หนุ่ม กะลาคือปรับตัวให้เร็วค่ะ ถึงกับไปลงเรียนการยิงแอดโฆษณา วางเป้าไปถึงการลุยธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าจะทำอะไร
Insert insert พอล่าสุดเนี่ยผม
ที่แน่ๆค่ะ คือมีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกแล้วระลอกเล่าเป็นตัวเร่งค่ะ
อย่าทุ่มความคนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ
ผมพูดกับทีมงานว่า ถ้ามันมีครั้งที่สามนะ ผมจะทำให้อาชีพร้องเพลงของผมอะเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของชีวิต อีกครึ่งหนึ่งผมจะต้องเอาเวลาไปบริหารอย่างอื่น หรือลองทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยเราเราพูดไปอย่างนั้นนะวันนั้นนะพูดทำเท่ๆพูดแบบ act art อะไม่คิดว่ามันจะมีรอบที่สามจริงแล้วก็เป็นรอบที่สามที่ยาวนานไงแต่ทีนี้ ผม ผมไม่ได้รู้สึกปากเก่งแบบนั้นนะณวันนี้แต่แค่รู้สึกว่ามันก็ถึงเวลาที่อาจจะต้องทำอย่างอื่น ด้วยแล้วเพื่อ เพื่อความมั่นคงในชีวิตอย่างหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งอะถ้าผมยังอยากร้องเพลงอย่างมีความสุขแล้วไม่ต้องคิดถึงรายได้จากการร้องเพลงมากนัก อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ผมร้องเพลงสนุกกว่าเก่าก็ได้ จุ๊บปากมา
เรื่องที่โพสต์บ่อยช่วงนี้ค่ะ
เต้นสิเต้น
ถ้าไม่ใช่เรื่องเพลงก็เป็นเรื่องเนี่ยลูกสาวคุณผู้ชมกำลังน่ารักเลยนะคะ น้องมินค่ะ ชื่อน้องมาจากมินเลียนนะคะ ก็ตอนนี้มีวีรกรรมวัยซนค่ะ เช่นภาพเมาส์ในชามน้ำแมว ผู้ต้องสงสัยคนเดียวละค่ะ ก็ลูกสาวเนี่ยพี่หนุ่มอัปเดตว่าเมาไม่ฟื้นนะคะ เจ๊งเรียบร้อยค่ะ น้องมีนเกิดแล้วก็โตมาจนอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือนในช่วงที่คุณพ่อแทบไม่ได้ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ หากพี่หนุ่มก็มองว่าเป็นความโชคดีค่ะ ก็ได้เห็นการเติบโตของเขาในทุกช่วงเวลา พี่หนุ่มบอกเห็นเลยว่าโตแค่ไหนเห็นในทุกๆตารางเซนเลยคุณอภิยา
โอ้